มึงมาทำอะไรเนี่ย ฮะ มึงมาทำอะไรโน่นโน่นโน่นมึงเห็นไหมโน่นเขาอยู่กันบนโน่น ใครอยู่ยอดใครอยู่ยอด
ลาดโด
ราชโดคนหาปลา
ถูกต้องแหม ไอ้ข้างล่างหนักข้างบนบอกเบาเบา
ขึ้นขึ้นเสาบ้านใครเนี่ย อ้าวโหนี่มันลุงเสียวนี่นะ บ้านลุงเสียวนี่นะ ของผมซูมได้ โอ้โหนี่ใครดึงเนี่ยลุงเพชรหันหน้ามาหน่อยนะ โอ้โหตายแน่ตายแน่พี่เพชรตายแน่ ลุงเพชร อย่างนี้พี่เพชรจบไหม ตายตายพี่เพชรมึงมีเพื่อนแบบนี้ไหมเนี่ยพี่เพชร
เพชรมึงตายแน่
ตาย
ตายเพชรมึงตาย
เนี่ยเขาไม่จ้างเขาช่วยกันมึงตายไอ้เพชร
ตายแน่เพชรมึงตาย
กลัวไว้เปิดระบบมึง
ตาย
บอกกลัวไว้เปิดระบบมึง
อ้าวอ้าวอ้าวเพชรมึงตายแน่เจอระบบ แล้วไงมึง
นี่นี่นี่ดูนี่ตายนี่นู่น
มึงมึงยังไง
ไอ้นู่นตายแน่นู่นนอนเออ
มึงยังไงเนี่ยมึงยังไง
แสบตา
แสบตาคุยแล้วไม่ได้อะไรเลย
เวลาทำไม่เห็นเวลา
อ๋อ
เวลามาแล้วเห็นเที่ยว
ไอ้นู่นตายแน่
ยังไง <laughs> ยังไงทนาย
หมดหมดเวลาผมแล้ว
อ๋อหมดเวลาใช่ไหม
เสาเสาเสร็จแล้วนี่ติดปีก
ธงมายังธงมายัง
ท้องไม่มีเดี๋ยวติดไอ้นี่จานดาวเทียมแล้ว
ธงมายัง
คุ้มในวันสามร้อย แต่พรุ่งนี้อยู่ได้ไม่ถึงปีนะ
ไม่เก็บต้องเก็บมือต้องเก็บ
ไว้ล็อกไว้
น้องใครอ่ะ
นี่ไง
อย่าผูกพลาสติก
ถ้าข้อไก่เรื่องเหล็ก
เหล็ก พลาสติกหักดูหน้าผูกซีพีทูเหล็ก
ฝั่งนู้นเหล็กเนี่ย
ได้เหล็กอ่ะ
เหล็กทั้งดุน
นี่พี่เพชร พี่เพชรตายแน่แน่ เน่ เน่เป็นไงเพชรเธอเห็นไหมนอน นี่เขาไม่ได้จ้างนะขอแรงกันมานะ แต่ค่าเหล้าจะหมดกว่ามากกว่าค่าจ้างนะ
หมดแบ็คที่สองแล้ว
แรงเพราะเหล้าเว้ย
มึงมีรถตู้อยู่กี่คันเพชร
หายเลย
นี่เขามีกันเยอะนะ
ถ่ายรถได้ยัง
อืมบอกนี่ก็เสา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 ทุกคันรถ
นี่มึงดูรถก่อนมึงดูรถก่อนมึงจำทะเบียนไว้นะ
ลากไส้ไว้ดิ
ซูมแล้วมึงดูนี่เป็นไงนี่รถพวกเขานี่ไม่ขี้ๆนะ แต่มึงนี่ระวังคนนี้วันไปตลาดไทยบ่อยเนี่ย เพชรมึงดูไว้นะ โอ้โหเป็นไง ไปจัดเหล้ามาให้เขาเลย นี่เขาเป็นเจ้าของ เอ เอส นะเนี่ยเฝ้า เอ เอส ให้มึงรู้เปล่า ธงอ่ะธงมายัง โอ้โหตายไฟอ่ะไฟ ไฟอ่ะ เฮ้ยมันต้องมี
แก้
เนี่ยไปไหน
อืม อืม
แคทล่ะแคทแคท เสียวยกมือหน่อยเสียว
อ้าวเกียวบาดได้ไงน่ะ
ขวดติดมาครับ
ฮะ ไม่กลัวกัน
เอา
จะไปไหวไหมเนี่ย
ที่ไหนอะ อ๋อ วิทยุ
บ้านนู้น เสื้อแดง
ลมล้วนๆส่วนตัว
เดี๋ยวไปหันไปโคราชนี่หว่า
ไหนหันไปโน่นหันใต้อะ
ฮะ
หันกรุงเทพหันไปนู่น
กรุงเทพเลยบายไปโคราชอันเนี้ย
ยังไม่ได้บิด
ยังไม่ได้บิด
อ๋อ ตายมึงไอ้เพชร ตายแน่ๆ ตายตายตาย
มึงต้องไปเปิดระบบอีกสองระบบแล้ว
มึงระบบเครื่องพังแต่เขาเล่นมึงกวนมึงแค่พักเดียวเขาก็เลิก เดี๋ยวมึงดูนี่
ไม่ตรงแล้วนะ
บ้านมึงมีอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยมึงเห็นบ้านกันไหมเนี่ยเขาทำไว้เพื่อรบกับมึงเลยอะเนี่ยเพชร
ไหนเปิด